ผมได้ดูคลิปของอาจารย์บัณฑิตครับเป็นคลิปเกี่ยวกับตุ๊กตาล้มลุกนั่นเองอาจารย์บัณฑิตเนี่ยได้พูดคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งคำว่า
Resilience resilience ก็ resilience resilience แปลว่าความล้มแล้วลุกกลับมาได้ กลับมาจากความล้มเหลว แล้วขึ้นมาสูงขึ้นอีก
ซึ่งอาจารย์บัณฑิตเนี่ยได้เล่าเรื่องราวของตัวเอง ที่ว่าเป็น conductor แล้วไม่ได้ถูกต่อสัญญาไม่มีแบบงานประจำมารองรับแล้วก็ต้องไปหาวงใหม่เรื่อยๆ อาจารย์บัณฑิตเนี่ยก็ขับรถเคว้งไปเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดี จนมีวันหนึ่งที่อาจารย์บัณฑิตเนี่ย พลิกฟื้นนะครับบอกว่าฉันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ ฉันจะไม่มีรางวัลกลับบ้านไปอวดคนไทยเลยไม่ได้นะครับก็ฝึกฝนตัวเองรวมถึงวิธีการเป็นผู้นำวิธีการสร้างความมั่นใจหรือว่า self-esteem ของตัวเองด้วยนะครับ จนอาจารย์บัณฑิตเนี่ย กลับมาใหม่แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ ถูกเตะออกจากวงเดิม แต่ว่าไปคว้ารางวัลที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาที่คาร์เนกี้ฮอลล์ได้ดังมากเลยฝรั่งทุกคนเนี่ยก็ชื่นชมอาจารย์บัณฑิตที่ถึงแม้จะเจอวิกฤต กับชีวิตของตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับผมก็คือแบบ ศึกษาหนังสือ How to ศึกษาวิธีการกลับมาใหม่ ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตของตัวเอง จะกลับมาใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้ได้ จะต้องเอารางวัลเนี่ยกลับมาฝากคนไทยให้ได้ แล้วตอนนี้ก็อาจารย์บัณฑิตเนี่ยก็ร่ำรวยจากการสอนความสำเร็จนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์จนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นหลักพันล้านไปแล้วนะครับ